สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ก็ วันก่อนนี้ของผมของผมที่เสียบมัน เสียบมันซ่อมกับ สายพันธุ์ดั้งเดิมครับผมปรากฏว่า ลักษณะหัวมันมีสองสีภายในหัวเดียว แต่วันนี้เนี่ยฮะเนี่ยมันก็จะเป็นจะเป็น
ต้นเดียวต้นเดียว
ต้นเดียวแต่ว่ามีมีสองสายพันธุ์
มีสองพัน เออ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ระยองสิบเอ็ดครับผม ครับอันนี้เป็นระยองเก้าเก้าเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าเกิดปลูกใกล้กัน มันสามารถกลายพันธุ์ได้ครับผม เนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้นพันธุ์ต้นนี้มันก็จะกลายเป็นอีกต้นพันธุ์หนึ่งนะครับผมอีกสายพันธุ์หนึ่งไปเลยเพราะว่ามันมันผมจะยกตัวอย่างยังไงดีเหมือนกับคนไทยมีเมียฝรั่งแล้วกันอ่ะลูกออกมาก็จะเป็นลูกครึ่งประมาณนั้นครับผม
แพง
อ่า
เออ
ก็เนี่ย
เออ
คือจริงๆระยองสิบเอ็ดเนี่ยแป้งค่อนข้างดีมากครับผม
แพงเยอะอะครับ
ครับทีเนี้ย ครับ ก็ต้นเดียวแต่ว่าออกสองสายพันธุ์ครับทีนี้ต้นอ่า ต้นตรงเนี้ยมันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วครับผมอันนี้บอกเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ครับผมเท่าที่อันนี้วันก่อนนี้ที่ผมขุดอีกแปลงหนึ่งคือหัวหัวเดียวนะครับแต่ว่าลายน่ะจะมีสองลายอีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายของระยองสิบเอ็ดอีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายของอ่าพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยครับผม ทีนี้สายพันธุ์ตรงนี้ถ้าตัดต้นนี้ไปต้นนี้ก็จะเป็น อ่าอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วครับ เป็นสายพันธุ์ลูกครึ่งละครับผม
ไทยฝรั่ง
ตัวนี้ตัวนี้ สายพันธุ์นี้เปอร์เซ็นต์แป้งดีมากครับผมจะระยองสิบเอ็ดเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ระยองเก้าเก้า
แพงตึ๊บเลย
ซึ่งอ่าเนี่ยฮะเวลาเวลาปัญหาที่ที่เอ่อเกษตรกรหา
เนี่ย
สายพันธุ์
แพงตึ๊บเลย
สายพันธุ์เดียวเดียวกันอะมาซ่อมไม่ได้ ก็จะ ก็จะเจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกันครับผมก็คือจะไม่ จะไม่สามารถที่จะรักษาพันธุ์ให้มันคงที่ได้ครับผม ซึ่งอ่าอันนี้ก็ เท่าที่ดูแล้วคืออ่าระยองสิบเอ็ดเราปลูกตรงนั้นครับผมนะระยองสิบเอ็ดเราปลูกตรงนั้นครับผม แต่นี่มีมีมาปนตรงเนี้ยเนี่ย ก็เอ่อ ไม่แน่ใจว่า มาด้วยเหตุอันใดหรือว่าแต่ว่าแปลงนี้ถามว่าซ่อมมีไหมมีครับแต่ว่าก็ใช้สายพันธุ์ดั้งเดิมอยู่แต่ว่าอันนี้มีหลงมาหนึ่งกอ เนี่ยครับผมเทวายกต้นนั้นเทวา เทวานายกต้นเล็กมาให้ดูนะ ครับนี่คือมันที่ซ่อมครับผม นี่นี่คือมันที่ซ่อมครับผมนี่คือต้นพันธุ์ตามเดือนปกติครับผม นี่คือสายพันธุ์ที่เราเอามาซ่อมนะ มันจะประมาณนี้เลยครับผม แต่อันนี้ก็คือ <coughs> เนี่ย อันนี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ มันไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อน
ดูขวดมันไหม
ครับ เนี่ย เราก็ เห็นเลยครับว่ามันมีความ สามารถที่จะ ผสมพันธุ์กันได้ครับ ฉะนั้นเมื่อมันผสมพันธุ์เสร็จแล้วต้นเนี้ยต้นต้นต้นเนี้ยบอกเลยว่ามันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เวลาเราเอาไปปลูกข้างหน้า ครับผม ครับ เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับผม อันนี้มันเป็นการผสมพันธุ์แบบพื้นบ้านหรือว่าวิธีแบบธรรมชาติครับผม ครับอ่าเป็นวิถีแบบธรรมชาติก็คือมันสมมุติว่ามันในร่องเดียวกันเนี่ยท่านเสียบปนไปในสองสายพันธุ์นะครับอ่าคราวหน้าต้นพันธุ์ที่ท่านเก็บไว้นั้น มันจะเป็นกลายเป็นอีกพันธุ์หนึ่งครับผม มันไม่ใช่อ่าพันธุ์ซ้ายหรือพันธุ์ขวามันเป็นพันธุ์กลางๆอีกพันธุ์หนึ่งทีนี้ถ้าพันธุ์นั้นอ่ะอ่าถ้าท่านลองเอาไปปลูกแล้วผลผลิตมันดีหรือไม่ดี อ่าท่านต้องวัดผลเอาแล้วหลังจากนั้น อ่าท่านก็สามารถนำนำพันธุ์นั้นขยายดูซิว่า ปีที่หนึ่งปีที่สองผลผลิตมันเป็นยังไง ครับผม ถ้าผลผลิตมันยังดี คงที่ ก็แสดงว่าพันธุ์นั้นท่านสามารถเก็บไว้ใช้ได้แต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงหรือว่าพลิกแพลงไปในทางที่ไม่ดี ก็เกษตรกรต้องพิจารณาครับผมเพราะว่าเราก็เคยทำแล้วก็ทดลองดูครับผมฉะนั้น การผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ใช่เรื่องยากครับผมท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับผมว่าเนี่ยหนึ่งต้นมี สองสายพันธุ์ได้แล้ว ครับผมจริงๆผมเจอเอ่อในการซ่อมนะ ไม่ว่าแต่ผมท่านอื่นๆที่เคยเอามันไปซ่อมแล้วก็ข้ามสายพันธุ์ผมเชื่อว่าท่านก็เคยเจอลักษณะนี้ครับผม ฉะนั้น การผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ย ถือว่าไม่ใช่เรื่องยาก แม้แต่ชาวบ้านทั่วไปก็ ก็ <laughs> ทำได้นะครับ ทำโดยไม่ ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไปครับ ครับผม ก็ยังไงผม ฝากแฟนเพจที่ติดตามเพจของเราด้วยนะครับผม ก็ยังไงต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยแล้วก็ลูกค้าที่ ติดตามยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็คืออ่าจริงๆผมเจอหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอ่าวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับคือมันมันข้ามสายพันธุ์ได้จริงๆครับผม ครับ ฉะนั้น อ่าเกษตรกรที่อยากจะรักษาพันธุ์ดั้งเดิมนะครับผม ก็คือถ้าท่านอ่าปลูกพันธุ์ไหนแล้วท่านต้องพยายามหาสายพันธุ์นั้นๆอ่ามาซ่อมเพื่อจะรักษาพันธุ์เดิมท่านไว้แต่ถ้าท่านหาไม่ได้จริงๆท่านต้องต้องเวลาท่านจะเก็บสายพันธุ์นะครับถ้าท่านต้องการสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งท่านจะต้องอรู้ว่าไม่ไม่ควรเอาสายพันธุ์อื่นไปซ่อมในในบริเวณนั้นด้วยครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายพันธุ์ไป ถ้ากลายไปดีก็ดีครับแต่กลายไปไม่ดีหรือว่าผลผลิตแย่ก็ ก็อาจจะทำให้ท่านเสียเวลาได้ครับผมเพราะว่าเราก็เคยทำแล้วก็ทดลองมาแล้วและบางทีมันก็ได้ผลผลิตดีบางทีก็ได้ไม่ดีครับผมไอตัวที่ได้ดีอ่ะเราก็จะส่งเสริมแล้วก็ลองทำอีกปีหนึ่ง ครับผมแต่ถ้ามันไม่ดีก็ต้องทิ้งไปเลยครับผม เพราะว่าอ่า สายพันธุ์เหล่านี้คือมันมันเขาเรียกมันกลายพันธุ์ครับผมครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับผมก็อ่ะเดี๋ยวขุดมันไอเดี๋ยวเก็บหัวมันกันต่อครับผม ครับ ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจอย่างมากนะครับอ่าเมื่อกี้ที่คุยกันกับพี่ทางอ่าลูกค้านะครับผมที่อยู่จังหวัดอุดรนะครับผม ก็ อ่ายังไงต้องขอขอบคุณมากครับผมแกบอกว่าไกลเหลือเกินแต่ก็เราเคยไปส่งแล้วครับบอกว่าไกลก็เคยไปแล้วจังหวัดอุดรครับผม ขอให้ลูกค้าสั่งมาเรายินดีบริการให้ครับผมสายอุบล อ่ามีบุรีรัมย์แล้วก็ อะไรนะยโสธรนะครับผมซึ่งยังหาคู่จับให้ไม่ได้เลยยโสธรครับผม เพราะว่าจะไปบึงบูรกับยโสธรก็น่าจะไกลกันอยู่ ครับ มีบึงบูร กับ กับยโสธรเนี่ยผมหนักใจอยู่ว่าจะ <laughs> รวบ <laughs> รวบส่งให้ลูกค้ายังไงดีครับผม ก็ยังไงขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่รับชมวิดีโอของเราครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม ครับอันนี้คือมันกลายพันธุ์นะครับผม อ่า อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนิดนึงก่อนก็ ถ้าท่านที่ปลูกมันก็คงจะเคยเห็นบ้างแล้วล่ะครับผม ฉะนั้นเนี่ยฮะพอมันเป็นอย่างนี้ไอ้ต้นพันธุ์ต้นเนี้ยมันจะเป็นพันธุ์ที่กลายกลายไปเป็นพันธุ์กลายครับก็คือเอ่อลูกครึ่งครับผมอ่ะเป็นลูกครึ่ง ครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านครับผม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ